มักบ่
เออ มาคักๆ ตัดเลนข้อยก็มัก47
มักคักคักว่าซั่น
อืม 7มันต้องมาก็มักหลายๆ
มักคักมาดามสวัสดีค่ะ
บ่มีดอก ส วัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี FC ทุกท่านด้วยเนาะค่ะเนาะไปจังใดเนาะพี่น้องผู้ใดถือเลขเนี่ย
จ้ะ
<laughs> ทักทายสกุสุก้นนะคะ
โอ้ยเนาะ เสียดายคักเนาะเสียดาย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 
เจตังกับมาดามไปจังใดเฮาไปจังใดเฮา
โอ้ยเสียดายคักเนาะเสียดายคักแท้
แปดยังก็ว่างหัน
86
86พี่น้องเลย
เนาะ 86กับ96แต่ว่ามีคนโทรมาว่าถูกอยู่เด้
หกมากลับหัวเนาะ
เอาเหรอ
จ้า
เอาคือ
บางคนก็ถูกอยู่เขากลับขึ้นอันนั้นแล้วแต่บุญวาสนาเนาะ
จาก6เป็น
เป็น 9
9
เก้าอืมค่ะ
นี่ล่ะคือข้อหวยตัวจริง
เนาะ <laughs> โอ้ยโทษได้หลายเลยเนาะ
เนาะมาทาง ข้อหวยตัวจริงอันนั้น
อืม
เนาะ
จ้า
505แหมมาเสียดายคักแท้
แมนค่ะ
คือฮ้อนแต่แดดโทษได้หลายค่ะ
เอามาเป็นหยังเอามองนี่ละได้อยู่เอามองนี่ละ
ย่านจังย่านหมานำ
ค่ะ แล้วเป็นจังไหนบ้านนี้มาดาม
อันเลขพระธุดงค์เพิ่นก็บ่มีดอกมีแต่เลขเจ้าของนี่ล่ะบัดทีนี้
ค่ะ
เอาเลขเจ้าของซะมันจะคักถ้าบ่ถือก็มาให้ข่อยโลด
อ้าวว่าถือมาให้มาดามเลยบ้านนี้
เออ บ่ถือมาให้ข่อยโลดนี่เลขข่อยฝันนี่
พันหัวใด
ฮะ
พันหัวใด
ข่อยว่า3กับ4นี่ต้องมาคักๆล่ะ
อืม
3กับ 4นี่
เพราะว่าข่
ได้อยู่ได้
มูลนะ ค่ะ
อยฝันต่องวดคือจังฝันได้บักซีดาแม่นบ่ได้บักซีดาลูกนึงถ้ามันเฮาตีเป็นนั่น
ค่ะ
ซีดานี่เนาะมันก็3กับ4จังซี่นะแล้วก็มือก็5เนาะบักซีดาก็ลูกกลมๆเนาะก็0 เนาะ
ค่ะ ค่ะ อืม
503 50เลขมันออกพอเลขออกแล้วเขาจะมาตีได้เนาะ
มัน ค่ะ
บักซีดาพะนะสอเสือจังซี่นะโอ้ย
มักสีดาแม่นอยู่
503 เนาะ
เสียดายเนาะค่ะมาดาม
เสียดายเสียดาย
งวดนี้นี่อันนี้ที่เป็นเลขฝันแม่นบ่
อันนี้เป็นเลขฝันค่ะเลขปูบ่มีดอก
มีเลขหยังเนี่ยก็เว้าซุยซี่ไหมก็ดู
อันเจ้าของอันนี้เจ้าของตีเอง
4347
ผู้หญิง3คน
ผู้หญิง3คน
ผู้หญิงนี่มันน้ำสี่เนาะผู้หญิง3คน
ค่ะ ค่ะผู้หญิงน้ำสี่มา3คน
ไปเก็บ พากันไปเก็บหมากอีหยังก็หมากถั่วพู
หมากถั่วพู
อืม
แม่นบักถั่วพูเต็มผักผลไม้เนาะมันตีเป็น7
ค่ะ
บ่รู้ว่าตีคือกันบ่
ผักผล
3 4
อืม
ไม้ตีเป็น 7
7 7 4แล้วแต่เฮามันอยู่นี่ล่ะ
เอาโอ้ผักผลไม้มาดามตีเป็น7เป็นบ่
แม่น
อ๋อแสดงว่าเคยถึงเป็นบ่อันที่ว่าตีผลไม้กับผัก
ฮะ ห่วย
ฮะ
อันนี้ก็บ่รู้เด้อแล้วแต่คนตีเด้เนาะเฮาเข้าไปเบิ่งน่ะมันมีแต่7เด้
อืม
ผักนั่น
347
เออ
เดี๋ยวเอาสมุดมาเขียนสักก่อนค่ะ
มักบ่ ฝันดีถ้ามันก็3 4
ค่ะเสียดายเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดบ่ถือก็อย่าว่ากันเด้อก็เว้าสู่ฟังมันเป็นแนวทางเนาะมาดาม
<laughs> เอา จ้า
ถือผิดกะอย่าว่ากันเฮากะมีหน้าที่หาให้ FC
เดี๋ยวเฮ็ดอันนี้ให้เพิ่นก่อน เอาใส่เอาค่ะใส่
ค่ะ
เอาใส่นี่เด้อค่ะ
กระบอกเลยบอก จ้า
มีน้ำแข็งมือบ่ต้องเอาออกเทใส่ไปเลย
โอ
แต่ว่า
้ค่ะ
บ่เป็นหยัง
มาดามกะเพิ่นกะแบ่งปันแนวทางอันนี้มันจะเป็นความฝันของมาดาม
จ้า อันนี้เป็นความฝัน
นะคะ
แต่ว่าฝันมาหันกับโอ้เลขออกแล้วจังตีเป็นเนาะจังตีได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
เสียดายอยู่
แม่นอยู่เลขออกแล้วจังตีได้
แต่ว่าแนวของถึงก็ขึ้นเลยกับบุญวาสนา
บางคนก็สิว่าโอ้ยเลขออกแล้วตีถือเป๊ะผู้ใดก็ว่า
อันตัวน้ำยังกะลิ้นจี่บ่
เนาะค่ะ
จ้าลิ้นจี่
เลขออกแล้วถือเป๊ะเอาผู้ใดถือแน่พี่น้องผู้ใดเลขออกแล้วตีถือแน่
อัน
น้ำประกาศ เอามานั่งมาเลย
FC ให้มาตามบ่
FC ก็ถามอยู่เลขมาดามเล่เพิ่นว่า 8
โอ้ย เขาเจ้าก็โทรมาคือเก่าเด้
เพิ่นว่า86กับ89เจตัง
จ้า
ไปเล่นน้ำเพิ่นอีกแน่ว่าซั่นเจ้าบ่ไกลไปบ่ กะกายอยู่นั่นล่ะเดี๋ยวสิไปซื้อน้ำน้ำเพิ่นก็เลยว่า ซื้อน้ำแล้วก็สิแวะถามเพิ่นเบิ่ง
แต่ว่าก็บ่น่าหลุดเนาะ งงอยู่เด้
เสียดายอยู่นั่นล่ะเนาะ
จ้า เสียดายอยู่
หาปากกาพี่น้อง บ่ได้เขียนอันหาปากกาก็เขียนอยู่
มักบ่
เบิ่งมา ตัวเลขก็ เป็นความฝันของมาดามเนาะ
จ้า
ไม่เกี่ยวกับสูตรใช่ไหมคะ
ความฝันเจ้าของนี่ล่ะเตียว
เอาเดี๋ยวนี้คือหมดคักเลย หมดคักหมดแน่เลย
ฝันเห็นไปนำกันนั่น ผู้หญิงสามคนฝันกับเจ้าของนี่ล่ะ
347บ่มาดาม
ไปนำกัน ไปนำกัน
พอคอพอคอกคอ เอาปากกาก็ไปออก16กค67เนาะค่ะเนาะ ของมาดามเลนะคะท่านผู้ชม ก็สำหรับงวดที่ผ่านมานะคะตัวเลขก็ของพระธุดงค์7งวดติดกระจริงอยู่พี่น้องแต่ว่างวดเมื่อกี้
งวดที่เจ็ด น่าเสียดายเนาะ
ถ้า เลขต้องปีนมันจะเข่าแต่กะบ่ได้ถือว่าเข่าดอกแต่ว่าเว้าสู่ FC ฟังมาดามเพิ่นบอกว่า
เสียดาย
มีคนถูกอยู่เนาะ
ถูกอยู่เพิ่นจับเอาเพิ่นโทรมา
ก็อาจจะบ่ถูกหลายก็ดอกนะคะเนาะ
อ่ะ อันนี้ล่ะ
แต่ว่างวดนี้เนี่ยบ่มีแล้วเนาะมาดามเนาะ
เนาะ
งวดนี้เพิ่นบ่ได้มาไกลมาเนาะ
จ้ะ บ่บ่บ่
ค่ะ เฮาก็เลยจะได้แต่ตัวเลขของมาดามไปก่อนนะคะเป็นความฝันนะคะ
จ้ะ เป็นความฝัน ฝันเห็นผู้หญิงสามคนเอาเดี๋ยว
ค่ะ
ท่านไปเก็บบักทั่วผู้นี่
ค่ะ
เพราะว่าฝันมันหันแม่นอยู่เด้ถ้าแม่นเตียวเนาะได้บักสีดาหน่วยหนึงแม่หลังจากเลขออกนี่ล่ะมื้อที่สองคืนที่สองอ่ะ
ค่ะ
จะฝันน่ะแล้วนี่ก็เป็นแบบเก่ามาแล้วจังซี่นะแบบเก่ามาอีกเป็นปริศนาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออลองตีเบิ่งก็ได้ตัวเบิ่งก็ได้ตัวว่าสามกับสี่จะมาบ่งวดนี้เนาะพอถึงว่า
ค่ะ
จะฆ่าจังเนาะ
ลองตีเบิ่งเนาะ
อือ
คืออยู่ได้ล่ะ
บ่ฝันมันคือเก่าอีกแล้วมันหันฝันมาได้บักสีดาบ่ในความในนั่นยังเราอยู่เด้
ค่ะ
ในคลิปน่ะ
ค่ะ
ว่าได้บักสีดาลูกหนึงน่ะ
อืม
เออ แล้วบัดที่นี่ไปนำกันนั่นผู้หญิง สามคนสามกับเจ้าของอ่ะ
ค่ะ
เออ ไปละไปเห็นบักถั่วพูนี่งามงามเต็มเต็มคือจังเป็นรั้วรั้วสมัยเก่าจังซี้แหม เขาไปเบิ่งแล้วบักถั่วพูมันสิเป็นแบบกึ่งผักผลไม้จังซี้นะมันเจ็ดมา
เป็นจะได้ป่ะเนี่ย เลขนำโชคคือเลข7
แม่นค่ะ แต่ว่า347นี่เจ้าของตีเอง
แสดงว่า
เพราะว่าเจ้าของคิดถึงตอนฝันมาได้บักซีดานั่น สอเสือเนาะถ้าเขาตีแล้วอ่ะ
ก็เป็น
543มา
<laughs> ฝันเห็นวัคซีดาเนี่ยจะเป็น3หรือเป็น4ด้วยแอนบ่
อุ้ยเนาะ
อ๋อกสิประมาณนี้
บัดทีนี้เจ้าของก็เลยมาตีใส่แบบคล้ายๆกันกับฝันงวดก่อนน่ะก็เลยตีออกมาได้347
ค่ะ
เฮาก็ไปหมุนเอา แต่ว่าเจ้าของมักหลายนั่น347
3ตัวที่มักที่สุดมาดาม
แม่นนี่
พี่น้องแคปมาดามช่วยนะคะ
ได้บ่เห็นบ่
เห็น
347
เยอะ
ฝัน
ค่ะโอเค
แม่นฝัน
ชัด
มาแบบ เก่าอีกอะนะ
ๆค่ะ ฝันแบบเก่า
แม่นฝันคือจังได้บักซีดานั่น
ก็เป็นตัวเลขที่ว่ามั่นใจในตัวนี้เนาะ 347ถ้าตัดเล่นเนี่ยจะเป็น3443นะคะ4774 3773เนาะมาดามเนาะนะคะ
ที่เห็นหลังหวยออกแล้ว แม่นค่ะ จ้า เนาะ อุ๊ย
อ่ะมาดามเลขกับฟันแม่นคือกันได้พี่น้องคันผู้ใดที่เขามาติดตามนะคะเลขพระธุดงค์ไม่ได้งวดนี้
ไม่ได้
อันนี้เอาเป็นตัวเลขความฝันนะคะ
เอาเลขคอยนี่ล่ะจังมาหายถือคน
สรุป
เนี่ย
ค่ะ
ไปตีออกมาแล้วเนี่ย
มั่นใจเลย
มั่นใจอ่ะ
คิดว่ามา
แม่น
มันบอกในความอันนี้คือความรู้สึก
เจ้าของซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วฮะ
เฮานี่คือต้องมา
แม่น
ค่ะผู้ใดที่ติดตามมาดามนะคะแคปหน้าจอไว้นะคะ347
ได้บ่คะจิ
ให้เบิ่งตัวนี้ก็ได้มาดาม
ได้บ่บ่
โชว์ตัวนี้ให้ดูอีกชัดๆนะคะ
ได้บ่
ตัวนี้ชัดอยู่
ถ้าคนเบิ่งคลิปเจ๊ตังงวดก่อนน่ะ
ค่ะ
ฟังดีๆน่ะจะได้ยินว่าข่อยเล่าฝันว่าได้บักซีดาลูกหนึ่ง
แมน
พอแล้วออกมาแล้วจังมาตีได้
จะเว้าอยู่
บัดที่นี่ข่อยฝันไปผู้หญิงไปเหมือนกัน สามคน
ค่ะ
ผู้หญิงสองคนกับเจ้าของเนาะเป็นสามแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ เจ้าคือฝันเห็นบักซีดาหลายรอบแถวรอบเดียวก็ฝันรอบนี้ก็ฝัน
บ่รอบนี้บ่ได้ฝัน
ตัวผู้ โอ้ตัวผู้ตัวผู้
รอบนี้ฝัน โอ้บักทูผู้
โอ้ฝันเห็นบักตัวผู้
รอบนี้ไปน้ำกันสามคนผู้หญิงสามคนน่ะไปน้ำกัน ไปแล้วไปเห็นบัก ไปคือจังไปเอาอีหยังเนี่ยไปหาอีหยังนี่ล่ะไปเอา ไปบ่แม่นคือจังบ้านจังซี่เด้บ่แม่นบ้านเมืองคนจังซี่เด้เป็นคือจังแบบสมัยโบราณจังซี่แหม
แคปหน้าจอไว้ 347นะคะ ค่ะ
รั้วก็รั้วแบบเป็นรั้วไม้จังซี่เด้
ค่ะ
ไปแล้วก็ไปเห็นบักทูผู้เนาะทูผู้งามงาม
ค่ะ
นั่งคิดตั้งโดนได้ว่ามันหมากอิหยัง <laughs> มาคิดจะมาคิดออกทีหลัง
มันงามแห้งมันบ่
งาม
ค่ะ
เก็บเอาเด้
เก็บพร้อม
แม่นเก็บเอา
มาดามได้เก็บพร้อมก็แสดงว่าได้ละตัวสนะ
ข่อยเลยมานั่งตีข่อยห่วยมันกึ่งผลไม้มีแต่เจ็ดข่อยว่าข่อยเลยตี347
347นะคะท่านผู้ชม
จ้ะ มักบ่มักเข้าก็จังเอาเนาะบ่มัก
อ่ะตามนี้ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะมาดามเนาะ
ค่ะเนาะ
อ่ะ
ความฝัน
อาจจะได้ขอบคุณมาดามหลายๆค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะโชคดีเด้อ
ขอบคุณค่ะ มักบ่
เออ มาคักๆตัดเลนเขาก็มัก47
มักคักคักว่าสัน
อืม 10มันต้องมามันมากหลายหลาย
นั่น มักคักคักพี่น้องเอามาโซ่อีกก็น่าสัน <laughs> มักหลายเป็นว่าตัวนี้
อืม มักหลาย บ่เออว่าคิดว่าหลับมักหลาย เอามากี่หลิมฝันมันมาเพราะว่าหลังหวยออกสองมื้ออะมันฝันน่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็เลยคิดว่า งวดนี้บ่พลาด
เอาตัวนี้
งวดก่อนบักซีดา งวดนี้บักทั่วผู้
เนาะ เฮ้ยบอกมาศูนย์เออ
เอาพี่น้อง
เอาไปตีซอยกันให้เพื่อนตีซอยเนี่ย FC อ่ะ
ตัวนี้เด้อตัวนี้เด้อพี่น้องตัวนี้ตัวนี้
อืม พระธุดงค์ก็รอบไปสักวัน
ตัวเลขของมาดามมักคักคักเพิ่นว่าตัวนี้จังได้ก็มานะคะ
ค่ะนะ